คุณสายันยุติธรรมนะคะสสนครศรีธรรมราชจากพลังประชารัฐก็บอกว่าเรื่องของการดำรงตำแหน่งของนายกเนี่ยต้องรอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินค่ะ ไม่ใช่เป็นคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งและให้ใจเย็นๆรอฟังเพราะว่าฝ่ายค้านก็เตรียมจะไปยื่นเรื่องนี้ต่อศาลให้วินิจฉัยอยู่แล้วนะคะที่สำคัญกฎหมายไม่มีผลย้อนหลังการเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกในช่วงเวลาที่ยังไม่มีรัฐธรรมนูญบังคับใช้จนมาถึงเวลานี้ที่มีรัฐธรรมนูญปีหกสิบแต่นายกเข้ามาบริหารปีหกสิบสองหากนับตั้งแต่ปีนี้นายกดำรงตำแหน่งมาสามปีครึ่งยังอยู่ได้อีกสมัยหนึ่งอันนี้คุณสายันก็ตีความ
อีกมุมหนึ่ง
อีกหนึ่งแบบ <laughs> อีกหนึ่งแบบเนี่ยซึ่งซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ที่การตีความของแต่ละคนนะคะ
เพราะคำตอบของคุณสายันเนี่ย
ค่ะ
ถูกต้องนะถูกต้องคือไม่ไม่ใช่ว่าตีความถูกนะ
ค่ะ
ใจเย็นๆรอศาลรัฐธรรมนูญคืออีกไม่กี่วันเองอะนะเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนว่า
รอค่ะ ค่ะค่ะ
deadline ที่ถ้านับจากสูตรแรกเลยเนี่ยยี่สิบสามสิงหาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวฝ่ายค้านที่เมื่อกี้คุณนันยาบอกเพื่อไทยเขาร่างหนังสือไว้แล้วแหละนะครับแล้วก็คงไม่เกินอาทิตย์หน้าไปยื่นเนี่ยแล้วกระบวนการเท่าที่ฟังจากอาจารย์วิทูลเนี่ยกระบวนการแบบนี้ใช้เวลาไม่นานมันไม่ต้องสืบพยานอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นประเด็นข้อกฎหมายไม่ใช่ประเด็นข้อเท็จจริงไม่ต้องเอาข้อเท็จจริงมาหักล้างว่าไอ้ใบเสร็จค่าทางด่วนที่ขับรถจากบุรีรัมย์มา กรุงเทพมาเซ็นเอกสารอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
อืม อืมค่ะ
ศาลมองกฎหมายแบบไหนแล้วก็ลงมติศาลถกกัน
ค่ะ
แล้วก็จบนะ
ค่ะ
ถามว่าถ้าศาลชี้ว่า ครบแล้ว
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จะไปทำอะไรได้ล่ะ
ทำไม่ได้ค่ะก็ต้องหยุดก็ยังหยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
เก็บกระเป๋า อ่าเก็บกระเป๋ากลับบ้านเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าศาลบอกว่า นับตั้งแต่ การเลือกตั้งรอบใหม่นะก็เป็นต่อไป
ค่ะ ค่ะ
มีสองทางเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรอันนี้แต่ก็ก็เป็นเป็นเรื่อง ความเคลื่อนไหวที่แต่ละกลุ่มเขาก็ สามารถทำได้
อืม
นะแต่ว่าน้ำหนักน้ำหนักอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ถ้าเท่าที่ดูสำรวจรายชื่อนี่ก็มี มีหลากหลายนะคุณนันทิยา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น นายสุรักษ์ศิวรักษ์
ค่ะ
นะครับ ส่วนของ เอ็น จี โอ ก็มีส่วนของนักการเมืองเก่าก็มีนะครับอย่างเช่นคุณ
นักวิชาการก็มีนะคะ
นักวิชาการนักการเมือง
ค่ะ
คุณพงเทพเทพกาญจนาอย่างนี้
ค่ะ
คุณสมชัย นะศรีสุทธิยากรอันนี้อันนี้เป็นอดีตกกตแต่ปัจจุบันเป็นนักการเมืองไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ
หลายคนนะมีคุณหมอกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรี
อืม อ่า
มีคุณหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระท่านนี้เป็นอดีตกรรมการสิทธิ์นะคะมีคุณนิมิตเทียนอุดมเนี่ยก็แล้วก็มีเอ่ออาจารย์
คุณรัชยุทธสิริโยธินภักดีคุณอมรอมรรัตนานนท์อ่านะ
อ๋อ คุณพยาวอัคฮาตนะคะอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ต คุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสท่านนี้เป็นอดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอันนี้ก็ ชื่อก็คุ้นเคยอยู่นะคะคุณวีระสมความคิด อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งนะคะ คุณสมชายหอมละออ อาจารย์ มีคุณสาวิตแก้วหวาน
อ่า
นะคะ
ผู้นำ ผู้นำสหภาพแรงงานอ่า
ค่ะ มีอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะแล้วก็อีกหลายทั้งหมดเก้าสิบเก้าท่านด้วยกันหลากหลายวงการค่ะ
เก้าสิบเก้าคน นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับ
ค่ะ